HardRock Rising สองพันสิบสาม ร่วมโหวตให้กับ The Fallen Versus Fate ตัวแทนประเทศไทย ที่เข้าแข่งขันการประกวดสุดยอดวงดนตรีระดับโลก เพื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า วงที่ผ่านเข้าสู่รอบตัดสินสุดท้ายของ Hard Rock Global Battle of the Band
สวัสดีครับ We're The Fallen versus Fate, winners of HardRock Rising twenty thirteen. Yeah! โหวตให้ด้วยนะครับ
พวกเราเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับ
ช่วยส่งแรงใจให้พวกเรานะครับ ได้ไปแสดงบนเวทีระดับโลกนะครับ โดยเข้าไปโหวตได้ที่
facebook dot com slash hardrockbangkok โหวตให้ด้วยนะครับพี่น้อง Yeah!